여러분 안녕하세요 ยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่ Next Station Jang Jihoo
이번 역은 Jang Jihoo, Jang Jihoo입니다.
ขณะนี้นะคะเราได้พาท่านผู้โดยสารทุกท่านมาถึงสถานีที่เรียกว่าฮอตฮิตมากๆเลย เป็นสถานีที่ใครๆที่เคยได้ไปเกาหลี หรือไปเกาหลีครั้งแรกเนี่ยต้องปักหมุดณสถานีแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่พักหรือว่าจะไปเที่ยวนะคะไปเดินเล่นไปช้อปปิ้งหรือบางคนเนี่ยอยู่ยันหว่างเลยก็ว่าได้ สถานีนี้มีครบจบทุกอย่างจริงๆ นั่นก็คือสถานีฮงแดนั่นเองค่ะ이번역은 홍대입구 홍대입구역입니다. สำหรับสถานีนี้นะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีชื่อเรียกว่า Hongik University Station ค่ะ หรือถ้าในภาษาเกาหลีเราจะใช้คำว่า 홍대입구 นะคะ 홍대입구역 역คือสถานีนั่นเองนะคะ 홍대입구역 ภาษาไทยก็สถานีฮงอิก สถานีฮงแดก็ได้นะคะฮงอิกหรือฮงแดก็ได้อะมันเหมือนกันแต่ต่างกันยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งสำหรับสถานีนี้ค่ะถึงแม้จะบอกว่าตั้งอยู่บนสายสีเขียวอะแต่ความจริงแล้วมันยังสามารถ transfer ไปยังสายอื่นๆได้อีกนะคะเรียกว่ามีถึง 3 สายเลยก็ว่าได้ให้คุณได้ปรับเปลี่ยนเส้นทางหรือทิศทางในการเดินทางของคุณนั่นเองค่ะสำหรับที่มาที่ไปของสถานีนี้ทำไมถึงชื่อฮงแดอิบกูนะคะด้วยเหตุผลเพราะว่าสถานีนี้เนี่ยได้ตั้งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยฮงอิกนั่นเองค่ะ Hongik University นะคะตามชื่อสถานีเลย ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเราจะเรียกย่านนี้ว่าฮงแดกัน หลายคนสงสัยไหมฮงแดเนี่ยมันมาจากอะไร จริง ๆ แล้วมันมาจาก 2 คำก็คือฮงกับแดนะคะฮงเนี่ยมันย่อมาจากฮงอิกค่ะ มหาวิทยาลัยฮงอิกนะย่อเอาคำว่าฮงมา ส่วนคำว่าแดเนี่ยมันย่อมาจากคำว่าแทฮักโยค่ะ แทฮักโยคือมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดว่าฮงแดก็คือฮงอิกแทฮักโยนั่นเอง และอาจจะมีสถานีอื่น ๆ ที่มีคำว่าแดต่อท้ายอีกนะอย่างเช่นอีแดอย่างนี้เป็นต้น ก็คือมีคำว่าแดมาต่อนะเดาได้เลยเป็นมหาวิทยาลัยแน่นอน นี่เลยเป็นที่มาที่ไปของชื่อนี้นะคะ เพราะว่ามันตั้งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยนั่นเอง แต่รู้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วสถานีนี้เนี่ยเขาเคยมีชื่ออื่นมาก่อนเหมือนกันนะเขาใช้ชื่อว่าทงโกค่ะ ซึ่งทงโกเนี่ยก็เป็นชื่อของบริเวณชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงสถานีเดิมนั่นแหละนะคะ ก่อนที่จะมีฮงอิกขึ้นมา แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็นฮงอิกณปัจจุบัน แถมปัจจุบันล่าสุดนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งไปมาสดๆร้อนๆเลย จะเห็นว่าเขามีวงเล็บชื่อนะคะ ตรงสถานีว่า EduView Academy ด้วยค่ะ มีการอัปเดตนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดู และในเดือนธันวาปี 2010 นะคะ สถานีฮงอิกแห่งนี้เนี่ยแหละ ได้มีการเพิ่มเติมสายที่จะ transfer ออกไปอีก 2 สาย ได้แก่สายที่ 1 คือ RX ค่ะ เป็นสายที่ส่งตรงเข้าสนามบินอินชอนนั่นเอง และอีกหนึ่งสายก็คือคยองงีชุงอังค่ะ ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่สามารถไปในหลาย ๆ ที่แหล่งท่องเที่ยวได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อทำให้สถานีฮงแดอิบกูแห่งนี้เป็นสถานีที่สามารถไปได้อีกหลายทิศทางนั่นเองค่ะ และขณะนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในรถไฟ ขบวนที่กำลังมุ่งหน้าไปที่สถานีฮงแดอิบกูกันแล้วค่ะทุกคนสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะขนาดด้ามจับยังเป็นสีเขียวเลยเนี่ยเราอยู่ที่สายสีเขียวแน่นอนแล้วเราลองมาดูนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่สถานีไหนนะคะถึงแล้วนะคะฮงแดอิบกูของเรานะคะหมายเลข239สายสีเขียวนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เรายังสามารถไปต่ออีกสถานีหนึ่งได้นะคะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ฮับจองนะคะก็ไปได้เหมือนกันหรือจะกลับไปอีกทางหนึ่งก็คือไปที่ชินชนเป็นสถานีที่อยู่ใกล้เคียงกับฮงแดอิบกูนั่นเองค่ะนี่ก็คือภายในนะคะชานชาลาของสถานีฮงแดอิบกูสาย2นะคะซึ่งถ้าสังเกตดูจะเห็นป้ายนะคะป้ายนี้บอกอะไรเราป้ายนี้บอกว่าเราสามารถ transfer ไปที่ไหนได้นั่นเองค่ะเรามาพูดถึงเรื่องของ transfer กันนิดนึงนะคะ transfer ก็คือการย้ายสายย้ายขบวนเนาะอย่างที่บอกไปในตอนแรกว่าฮงแดเนี่ยสามารถไปได้ด้วยกันทั้งหมด3สายสายแรกนะคะคือสาย2สายสีเขียวค่ะชื่อสถานีก็คือฮงแดอิบกูยอกเลยค่ะและมีหมายเลขประจำสถานีคือ239นั่นเองส่วนอีกสายหนึ่งที่สามารถไปได้นะคะก็คือสายคยองงีจุงอังค่ะสายคยองงีจุงอังนี้นะคะตัวสถานีฮงแดเนี่ยเขาก็จะมีหมายเลขใหม่ค่ะเป็นหมายเลขที่เขียนว่า K314 ค่ะและอีกหนึ่งสายที่ไปได้เหมือนกันเป็นสายที่เวลาใครอยากจะกลับบ้านและกลับเมืองไทยต้องไปสนามบินถูกไหมเราก็สามารถขึ้นสายนี้ได้ก็คือ RX นั่นเองค่ะซึ่งเลขของสถานีจะเป็นเลข A03 ค่ะและอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือในส่วนของทางออกนั่นเองค่ะสถานีนี้นะคะฮงแดอิบกูเนี่ยมีทางออกอยู่สูงถึง9ทางออกเลยคือเรียกว่ามีทางออกเยอะแยะมากมายใครที่ไม่เคยมานะเห็นแล้วอาจจะรู้สึกปวดหัวได้ว่าเอ๊ะจะไปออกทางไหนดีจะไปเที่ยวตรงนี้ต้องขึ้นไปที่ไหนขึ้นไปแล้วโผล่แล้วมันจะเจออะไรก่อนอื่นเลยเราอยากจะพาทุกคนเนี่ยซูมเอาออกมาดูภาพให้มันเป็น map กันก่อนดีกว่าเราจะได้เข้าใจภาพเดียวกันนี่คือภาพ map นะคะของสถานีฮงแดค่ะทางออกทั้ง9นะคะตั้งอยู่ตรงไหนบ้างเรามาดูกันเลยค่ะทางออกที่1 2 และ3นะคะจะอยู่ในฝั่งเดียวกันซึ่งก็อยู่ในโซนของทงเกียวนั่นเองค่ะและทางออกที่4 5 6 7นะคะจะอยู่ในโซนเดียวกันซึ่งค่อนไปทางฝั่งชินชนค่ะและทางออกที่8และ9นะคะ2ทางออกนี้จะอยู่ในฝั่งเดียวกันก็คือฝั่งของออุนมาดังซึ่งเป็นถนนที่เรียกว่าเชื่อมต่อเข้าไปใน Walking Street เป็น Shopping Street ของฮงแดเลยก็ว่าได้ภาพเป็นแบบนี้แล้วนะคะเห็นและอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังมองไม่เห็นชัดเจนว่าขึ้นมาแล้วมันเจออะไรเดี๋ยวไว้เราพาทุกคนไปดูกันดีกว่าค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องออกจากสถานีกันก่อนลองมาดูซิทางออกนะคะเวลาจะออกเลยต้องทำยังไงกันบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะหาป้ายทางออกให้เจอแล้วเอาบัตรทีมันนี่แปะลงไปเลยค่ะก็จะเป็นการตัดเงินเรานะคะเราก็เดินออกมาได้เลยซึ่งตอนนี้เราจะเดินไปที่ทางออกที่1กันก่อนนะคะทุกคนสังเกตเห็นนะคะทางซ้ายมือนี้จะมีตู้หรือ machine ที่เอาไว้ใช้สำหรับเติมเงินนะคะในบัตรทีมันนี่แล้วก็มีร้านค้าร้านรวงขายของมากมายนะคะแฟชั่นทั่วไป และนะคะบางสถานีเขาก็จะมีล็อกเกอร์ให้คุณสามารถไปฝากของฝากกระเป๋ากันได้ ในบางครั้งที่อยากจะไปเที่ยวแล้วไม่อยากลากกระเป๋าไปด้วยเนี่ยก็มาใช้บริการตรงนี้ได้เลยนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยบางสถานีเขาก็จะมีการตั้งจอดิจิตอลที่เป็น interactive ค่ะ คุณสามารถไปกดดูได้เลยนะคะว่าในแต่ละทางออกเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างออกไปแล้วจะเจออะไรบ้างนะคะ กดดูรายละเอียดจากตรงนี้ได้เลย สะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวอย่างเราๆเนี่ยมากเลยนะคะ ว่าแล้วนะคะเราก็ลองไปดูทางออกที่ 1 ของเรากันเลยดีกว่าว่าออกไปแล้วจะเจออะไรบ้างสำหรับทางออกที่1นะคะพอคุณขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วนะคะ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเจอกับถนนนั่นเองค่ะ ซึ่งถนนนี้นะคะจะอยู่กับฝั่งตรงข้ามทางออกที่ 9 ค่ะ ถ้าดูจาก map นะคะ เราจะเห็นว่า 1 กับ 9 เนี่ยอยู่ตรงข้ามกันพอดี แล้วพอขึ้นมาเราจะสังเกตเห็นจุดสังเกตใหญ่ๆ จะมี ABC Mart และโรงแรมเมอร์เคียวค่ะ อันนี้คือฝั่งตรงข้ามนะคะ ส่วนฝั่งเดียวกันกับเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกนะคะ เป็นอาคารต่างๆ อาจจะมีตู้กดเงินนะคะ เคยแวะไปกดเงินแถวนั้นเหมือนกันนะ ก็กดเงินได้ แล้วก็มีร้านรวงทั่วๆไป หรือถ้าเดินทะลุเข้าไปในซอยหน่อยก็จะเริ่มมีพวกร้านอาหารอะไรแบบนี้แล้วและถ้าสังเกตตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดจอดจักรยานด้วยนะคะ ใครที่เป็นประชากรเกาหลีเนี่ยเขาก็จะเดินทางกันด้วยจักรยานนะคะ บางส่วนเขาก็จะเอาจักรยานมาจอดไว้ตรงนี้ได้ ถ้าเราขึ้นมาผิดฝั่งแล้วอยากจะไปตรงทางออก 9 ก็ข้ามถนนไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องลงไปในสถานีใหม่ก็ได้เหมือนกัน และสำหรับทางออกที่ 1 นี้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วหันไปทางซ้ายมือหน่อยคุณก็จะเจอกับซัมซุงค่ะ เรียกว่าเป็น Experience Store เลย คุณสามารถเข้ามาหยิบจับนะคะ มาดูสมาร์ทโฟนของเขาหรือว่าอุปกรณ์อื่น ๆ ของเขาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถัดมาค่ะทางออก 2 ก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับทางออก 1 นะคะ แต่ขยับออกไปอีกนิดนึง ซึ่งทางออก 2 นี้นะคะ ถ้าเกิดเราขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราเดินเข้าไปในซอย เราจะเห็นร้านรวงต่างๆ นานามากมายเลยอ่ะอย่างอันนี้นะคะ ขอหยุดให้ดูสักนิดนึง โอ้โหนะคะคือด้วยความที่เกาหลีอะเนาะมันก็มีการเปิดบ้างแล้วเหมือนกันนะคะ ก็มีเป็น adult shop นะคะ เป็นร้านขายของเล่นสำหรับผู้ใหญ่นะคะ หาเจอได้ง่าย ๆเลยนะ ถ้าเห็นร้านแบบนี้นะคะใครเขินก็ไม่ต้องเข้าไปนะคะ เดินผ่านๆไปหน่อยนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเดินต่อไปอีกนิดนึงนะคะ มันก็จะมีพวกร้านอาหารต่างๆ นานามากมายเลย แต่จุดสังเกตนิดนึงลองดูอันนี้ เดี๋ยวนี้เขามาล็อกกุญแจกันตรงนี้แล้วนะทุกคน นี่เราเพิ่งถ่ายมาล่าสุดเลยนะคะ มีล็อกกุญแจตรงนี้ได้ไม่ต้องไปถึงนัมซานก็มาล็อกกุญแจกันตรงนี้ได้แล้วนะคะ ก็โอเค เป็นอะไรใหม่ๆเนาะนะคะ นี่คือทั้งหมดของทางออก 2 นะคะ และถัดมานะคะสำหรับทางออก 3 ทางออกนี้เนี่ยขอบอกก่อนเลยว่าอยากจะเรียกว่าเป็นบ้านเลย เพราะว่าไปเกาหลีกี่ครั้งนะคะ ก็จะพักอยู่แต่บริเวณนี้แหละ เพราะว่าทางออกนี้มันเป็นทางออกที่เชื่อมเข้าสู่ยอนนำดงนะคะ ซึ่งมันจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเหมือนเป็นสวนสาธารณะที่ถูกสร้างครอบทางรถไฟเก่าที่เขาไม่ใช้แล้วนะคะ ส่วนนี้เชื่อว่าใครที่เคยไปนะ คุ้นหน้าคุ้นตาแน่นอนแต่อาจจะเรียกไม่ถูกนะคะเขามีชื่อเรียกอยู่ เรียกว่ายอนทรัลพาร์คค่ะ ซึ่งเป็นที่ที่คนเกาหลีนิยมมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ปูเสื่อแล้วก็กินไก่ นะคะกินรามยอนกินต๊อกกันนะเราเองก็เคยไปนั่งอยู่แถวนั้นเหมือนกันเรียกว่านั่งได้ตั้งแต่ช่วงเนี่ย5 โมงเย็น6 โมงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มบางทีก็ยังนั่งอยู่นะคะคือเป็นที่ที่เหมาะสำหรับเดทนะหรือว่าแบบไปนั่งปิกนิกกันเป็นครอบครัวนักท่องเที่ยวก็ไปนั่งได้ที่สำคัญคือในบริเวณตรงนี้นะคะมันก็จะมีแบบร้านอาหารนะมีคาเฟ่น่ารักน่ารักดีๆมากมายเต็มไปหมดเลยถ้าขยันเดินนะเดินไปให้สุดทางเราจะเจอคาเฟ่เต็มไปหมดเลยและแอบบอกนะคะจริงๆแล้วเนี่ย location ตรงนี้เป็น location ที่ EXO เคยมาถ่ายภาพอัลบั้มอือลือลองด้วยอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะเคยถ่ายเหมือนกันไปตามรอย คาเฟ่มีอะไรแล้วนะคะเขาก็มีที่พักซ่อนอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะลองหาจากตรงนี้ดูก่อนได้แนะนำเลยเป็นแหล่งที่พักแล้วสบายดีนะคะมันไม่วุ่นวายมากจนเกินไปแต่ก็ยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนั่นเองค่ะสำหรับถัดมานะคะทางออกที่4ทางออกที่4เนี่ยเรียกว่าอยู่ตรงข้ามกับทางออกที่3เลยก็ว่าได้เป็นอีกฝั่งตรงข้ามที่อยู่ตรงข้ามกับยอนทรัลพาร์คค่ะถ้าเรามองไปนะคะเราจะเห็นว่าโอเคฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นสวนเขียวๆเขียวๆแล้วนะคะทางออกที่4นี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะเชื่อมต่อกับห้างที่ชื่อว่า AK Plaza ซึ่งเป็นห้างใหม่ค่ะที่เพิ่งมาเปิดแต่ว่ามันเป็นแฟรนไชส์ห้างที่มีอยู่ในเกาหลีใต้อยู่แล้วเนาะก็มีทั้งร้านรวงมากมายมีร้านอาหารมีร้านกาแฟนะคะอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยสามารถแวะเข้าไปเดินชมเดินท่องเที่ยวได้เหมือนกันเปิดตั้งแต่ 11 โมงปิด 4 ทุ่มค่ะและทางออกถัดมานะคะทางออกที่5จริงๆทางออกที่5เนี่ยเรียกว่าอยู่ด้านหลังของห้าง AK Plaza เลยนะคะโซนเดียวกันกับทางออก4เลยแหละแต่ถ้าขึ้นจากทางออกที่5มาเนี่ยจะทำให้เราสามารถเข้า AK Plaza ได้ง่ายและถ้าใครนะคะที่ชอบพักโรงแรมแบบเป็น chain เป็นโรงแรมในเครือนะคะก็สบายมากเลยเพราะว่าถ้าขึ้นมาแล้วคุณก็จะเจอโรงแรม Holiday Inn Express Seoul Hongdae นั่นเองค่ะเดินเชื่อมต่อเข้าโรงแรมเข้าไปช็อปในห้างก็ง่ายๆสบายๆเลยนะคะทางออกที่5อำนวยความสะดวกคุณขนาดนี้และส่วนถัดมานะคะคือทางออกที่6ค่ะทางออกที่6นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นทางออกที่ขยับมาไกลที่สุดและอยู่ใกล้ชินชนมากขึ้นซึ่งชินชนจริงๆเป็นสถานีที่อยู่ถัดไปในย่านนี้นะคะส่วนนี้เนี่ยเวลาคุณขึ้นมาแล้วคุณจะเจอกับสิ่งหนึ่งที่เอาจริงๆนะหน้าตาเกือบจะคล้ายกับยอนโทรพาร์คของทางออก3เลยนะคะแต่อันนี้เนี่ยในทางออก6นะคะเราจะเจอกับถนนเล็กๆน่ารักน่ารักที่เป็นสวนด้วยนะคะมีชื่อว่าคยองงีซอนแช็กคอรีหรือว่าเป็นคยองงีไลบุ๊กสตรีทนั่นเองค่ะซึ่งคอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือเขาจะทำการแบบตกแต่งให้เราไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้คล้ายๆกับตรงทางออก3เลยและตอนนี้เราโชคดีมากเลยนะคะขึ้นมาได้เห็นซากุระบานค่ะทุกคนเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่กำลังดีเลยนะคะใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้เนี่ยจะได้เจอดอกซากุระแบบสวยๆได้นั่งปิกนิกกันอากาศก็ยังเย็นดีอยู่ด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางออกที่คุณสามารถไปแวะเวียนไปเที่ยวไปถ่ายรูปแบบเก๋ๆได้หรือบางครั้งเขาก็อาจจะมีจัดกิจกรรมบางอย่างตรงนี้ด้วยค่ะ สำหรับทางออกถัดมานะคะ ทางออกนี้คือทางออกที่ 7 ค่ะ ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับมาเนี่ยเราก็จะเห็นกับถนนที่ชื่อว่าออุลมาดัง ซึ่งเป็นถนนที่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเราก็จะเจอพวกร้านรวง ร้านอาหารมากมายเต็มไปหมดเลย และสามารถไปเชื่อมกับถนน shopping street ของฮงแดได้ด้วยค่ะ เรียกว่าเราขึ้นมาจากทางด้านหลังนะคะ แล้วก็เดินย้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะลองดูตัวอย่างตรงนี้นะคะ เราพาทุกคนเดินดูกันสักหน่อยนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ หลังจากที่คุณออกจากทางออกที่ 7 มา ก็จะเห็นร้านค้ามากมายเต็มไปหมดเลยนะ เดินไปแล้วก็จะเห็นคาเฟ่นะคะ ซึ่งจริง ๆ ถ้าเราสังเกตทางฝั่งซ้ายมือเนี่ย ซ้ายมือที่เราเห็นเป็นขั้นบันไดขึ้นไปด้านบนเหมือนเป็นลานอะไรบางอย่าง ลานตรงนี้นี่แหละค่ะ คือลานสำหรับ busking ค่ะ เป็นลานสำหรับคนที่อยากจะมาแสดงเปิดหมวกนะคะ แล้วก็ทำการแสดงไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงนะคะแรปบางคนก็มาเต้นนะ เต้น cover ซึ่งจริง ๆ พื้นที่แห่งนี้เนี่ยถือเป็นจุดกำเนิดของศิลปินบางคนเลยด้วยนะ บางคนเคยเป็นเด็ก cover มาก่อนนะคะ แล้วก็ไปเต้นโชว์อยู่แถวเนี้ยจนมีชื่อเสียงจนคนรู้จักมากขึ้น แล้วก็ดังเป็นกระแสในอินเทอร์เน็ตกลายเป็นไอดอลในที่สุดนั่นเอง เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นร้านรวงต่างๆ มากมายเลยโอ้เนี่ยอย่างฝั่งตรงข้ามนู้นจะเป็นร้านขายขนมเกาหลีนะคะ มีแบบขนมเป็นห่อๆที่เราซื้อกลับไปกินได้นะร้านเสื้อผ้าก็มีแฝงๆอยู่ในนี้ด้วย คาเฟ่ก็มีร้านอาหารก็มีนะคะ เรียกว่าครบทุกอย่างถ้าให้เปรียบเทียบกับประเทศไทยเนี่ยขอเรียกว่าเป็นสยามเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามีมหาลัยด้วยนะคะแล้วก็มีห้างมี walking street มีตลาดมีครบทุกอย่างแล้ว แต่อย่างหนึ่งคือเขามีผับด้วยนะ แถวนี้มีผับด้วยนะ และส่วนถัดมานะคะ เราจะย้ายทุกคนมาที่ทางออก 8 กันค่ะสำหรับทางออก 8 นี้นะคะ เมื่อคุณขึ้นมาปุ๊บคุณจะเจอกับถนนเส้นเดิมค่ะ ทางออก 8 เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับทางออก 2 นะคะ ซึ่งจุดสังเกตของทางออกที่ 8 คือเมื่อคุณขึ้นมาแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามคุณจะเห็นซัมซุงนะคะแต่ในฝั่งเดียวกันคุณจะเห็น Kakao Friends Kakao Friends คืออีกร้านหนึ่งที่เราชอบไปมากๆเลย ไปกี่ครั้งก็จะแวะเข้าไปทุกครั้งนะคะ ทั้งๆที่รู้ว่าของมันก็เหมือนเดิมแหละนะ แต่จริงๆเขาก็จะมีคอลเลกชันใหม่ๆมาตลอดนะคะ เพราะว่า Kakao เนี่ยถือว่าเป็นแอปพลิเคชันแชทที่ครองใจคนเกาหลีมากๆ และยังมีคาแรคเตอร์น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างส่วนตัวเนี่ยชอบไรอันมากเลย ก็ชอบสะสมของเขานะคะบางทีก็เข้าไปซื้อสติกเกอร์ซื้ออะไรมาแปะคอมแปะโน้ตบุ๊กของเราบ้าง เป็นร้านที่เห็นแล้วมันก็อดไม่ได้อยากจะแวะเข้าไปนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราเดินต่อไปอีกนิดนึงนะจากทางออก 8 นะคะ เดินไปให้สุดเลย เราจะเจอทางออก 9 ค่ะ คือทางออก 8 กับทางออก 9 เนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกัน อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรก แล้วมันก็อยู่ในโซนที่เราเนี่ยสามารถเดินเข้าไปที่ออุนมาดังได้ ออกจากทางออก 7อะเดินมาเจอกันได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณอยากจะไปเที่ยวแบบ walking street นะ shopping street อยากจะไปผับด้วย อยากไปโนเรบัง อยากไปเล่นเกมนะคะออกทางออก 9 คือดีสุดค่ะ ทางออก 9 เนี่ยออกมาปุ๊บนะคะ คุณสามารถเดินตรงยิงยาวเข้าไปเลยนะคะยิงยาวเข้าไปในทางออก 9 คุณจะเจออะไรบ้างสองฝั่งข้างทางนะคะ มีทั้งร้านค้าแผงลอยนะคะขายถุงเท้าอย่างเงี้ยก็มีนะขายถุงเท้าขายต๊อกในบางวันที่อากาศหนาวเราก็ต้องการต๊อกนะคะ เราต้องการต๊อกกับออหมุกเพื่อมากินให้มันอบอุ่นร่างกายนะเดินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเจอร้านค้าทั้งที่เป็นแบรนด์นะคะ หรือว่าเป็นร้านทั่วๆไป ร้านเครื่องสำอางมีหมดค่ะอีทูดี้ก็มีค่ะ หรือว่าโอ้โห สุดแล้วแต่คุณจะคิดได้เลยว่ามีแบรนด์อะไรบ้างสามารถซื้อที่นี่ได้ ถ้าไม่ได้อยากจะไปที่มยองดงนะคะ จริงๆที่นี่ก็ช็อปได้เหมือนกัน ราคาพอๆกันเลยค่ะ เดินต่อเข้าไปอีกสักนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นย่านที่คนขวักไขว่มากๆนะคะ เราก็เดินต่อไปได้อีกนะ มันมีโนเรบังที่อยู่ได้ 24 ชั่วโมงถึงจุดนี้แล้วอยากจะให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นิดนึงค่ะอันนี้เล่าให้ฟังเป็นเกร็ดความรู้นะคะ เราสังเกตนะคะ เวลาเราไปในที่ท่องเที่ยวแห่งไหนในเกาหลีเนี่ยเราจะเห็นคนที่เป็นคุณผู้หญิงนะคะ หรือว่าเป็นผู้ชายก็ได้นะ ใส่ชุดสีแดงและมีหมวกสีแดงอยู่ เป็นสัญลักษณ์ information คนเหล่านี้มีหน้าที่ทำอะไรนะคะเขามีหน้าที่ให้ข้อมูลกับเราค่ะ เราเป็นนักท่องเที่ยวเรามีคำถามสงสัย อยากรู้ว่าไอ้ร้านนี้อยู่ตรงไหนอ่ะอยากจะเดินไปตรงนี้ตรงนั้นทำยังไงดีนะ ถ้าเราเห็นเขาอยู่นะคะ เดินเข้าไปชาร์จแล้วถามเขาได้เลย เขาสามารถให้คำตอบเราได้ เพราะว่าเขาต้องการจะ support นักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนไปดูตั้งแต่ทางออกที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครบแล้วสำหรับสถานีฮงแดอิบกูนะคะ ถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านกลับช่องของเรากันดีกว่านะคะอ่ะลงมา อุ้ยตายแล้วนี่ใครนะโฮชิหรือเปล่าคะเซเว่นทีนนะคะ คือต้องบอกก่อนนะว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เรา enjoy มาก ๆ ในการเข้าไปที่สถานีรถไฟใต้ดินที่เกาหลี คือการลุ้นว่าสถานีไหนจะมีเมนของเราอยู่หรือเปล่านะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ กลับบ้านกันนะคะ อย่าลืมนะคะฮงแดอิบกูยอกนะคะ สาย 2 สถานีฮงแดสถานีนี้มีครบทุกอย่างสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ เป็นไงกันบ้างคะ ได้ไปทัวร์ฮงแดอิบกูกันแล้วนะคะ เห็นสถานีนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอเค น่าจะไปถูกแล้วแหละคราวหน้านะ หรือถ้าใครยังไปไม่ถูกอีกเนี่ยคอมเมนต์ถามกันมาได้นะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามให้ทุกคนอีกทีหนึ่งสถานีนี้คะขอฝากทุกคนไว้นิดนึงนะ เป็นสถานีที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ที่จะไปเที่ยวที่เกาหลี แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงสำหรับใครที่กำลังจะเลือกที่พักนะคะ ในย่านนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะพักแบบสงบสงบหน่อยนะ แต่ว่าก็เดินไปเที่ยวได้ง่ายด้วยนะคะ จริง ๆ แนะนำเป็นทางออก 3 เป็นย่านที่เราอยู่เป็นประจำเลยนะคะ ลองหาในบริเวณนั้นดูซูมๆดูนะคะ ทางออก 3 มีเยอะมากๆ หรือถ้าใครบอกว่าโอ้ฉันไม่ใช่สายแบบเงียบอะไรขนาดนั้นน่ะฉันเน้นเที่ยวเที่ยวเสร็จฉันเอาหัวถึงหมอนนอนได้เลย ทางออก 9 ก็มีจริง ๆ ทางออก 9 เนี่ยนอกเหนือจากผับหรือว่าโนเรบังที่เป็นร้านคาราโอเกะแล้วเขาก็ยังมีคาเฟ่อีกหลาย ๆ ที่เหมือนกันนะ ร้านอาหารก็มีเหมือนกันมีครบเหมือนกัน ลองไปปักตรงทางออก 9 นะคะ แล้วก็หาโรงแรมหรือที่พักแถว ๆ นั้นก็ได้นะ ไปได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยสำหรับสถานีนี้นะคะ คือเรียกว่า transfer ได้ง่าย เอาจริง ๆ ถ้าวางแผนเที่ยวดี ๆ นะ คุณลงจากสนามบินมาใช่ไหม landing ปุ๊บ คุณก็จับสาย RX ขึ้นมาเลยนะคะ สายที่ตรงจากอินชอนเนี่ยวิ่งตรงเข้ามาเลยแล้วมันลงที่สถานีฮงแดนั่นเองลงสถานีนี้ปุ๊บขึ้นทางออก 3 ไปพักได้ ขึ้นทางออก 9 ไปที่พักได้ด้วยอีกเหมือนกัน แถมยังไปเที่ยวต่อได้ด้วย เพราะสาย 2 สายสีเขียวของเราเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นนะคะอีแดนะมหาลัยเพื่อนบ้านนะคะ หรือคุณอยากจะขยับไปกว่านั้นนะคะอึลจิโรอิริกานะ คุณไปลงเพื่อไปมยองดงก็ไปได้ ไปทงแดมุนดีไซน์พลาซ่า DDP นะคะ สถาปัตยกรรมสวยๆ ตึกสวยๆ ล้ำๆ แนวแบบล้ำยุคเหมือนอยู่ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไปที่นี่ได้ หรืออยากจะไปถึงคังนำนะคะ ไปได้สุดเลย ไปได้หลายแนวหลายสไตล์เลย เกาะเส้นสีเขียวเนี่ยเที่ยวได้ยาวแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสถานีฮงแด입구หรือว่าฮงแดนะคะ สถานีต่อไปจะเป็นอะไรนั้นสามารถติดตามได้ที่ Next Station Jang Jihoo ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดคอนเทนต์เกาหลีเกาใจจาก Diary of Jang Jihoo กันนะคะสำหรับวันนี้ 안녕.